คุณรู้เปล่าคุณล้างพอร์ตกันอ่ะเพราะอะไรวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมจูนวิทยากรรับเชิญจากทาง Bull Spectrum Academy นะฮะ วันนี้นะครับผมอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ เอ็ม เอ็ม Port หรือการ Money Management ถ้าเกิดเรามีการ Money Management Port อย่างดีเยี่ยมและมีการคำนวณจุดตายคร่าวๆก่อนที่จะถูกกราฟลากหรือเรามีการวางแผนท่าเทรดตั้งแต่แรกของพวกเราเนี่ยโอกาสและอัตราในการล้างพอร์ตเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆสมมุตินะครับว่าคุณมีพอร์ตอยู่ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐครับพอร์ตนี้เป็นเงินลงทุนของทุกคนยกตัวอย่างคู่เทรดเป็นทองคำแล้วกันนะออกหนึ่งหลอดคือหนึ่งเหรียญหนึ่งหลอดขยับหนึ่ง pip คือหนึ่งเหรียญถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีเงินเติมพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญแล้วคุณกดไปเลยปึ๊บ กราฟขยับ หนึ่งพัน pip เนี่ยล้างได้ทันทีนะคือเงินหายได้เลย
ล้างได้ทันทีนะ
เงินหายได้เลย เงินหายได้เลย
หรือไม่ก็ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยมองมุมตรงๆแบบนี้ก่อนซึ่งปัจจุบันนะฮะสำหรับวันที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะฮะกราฟทองคำนะครับหนึ่งวันอ่ะวิ่งสเกล ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น pip เยอะป่ะทุกคนเยอะแล้วถ้าเกิดคุณไปกดหนึ่งหลอดปุ๊บเลยกำไรก็กำไรเพียบเลยใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดขาดทุนล้างพอร์ตทีก็ปลิวไปยกพอร์ตเลยดังนั้นเราก็ต้องมาค่อยๆดูเอ๊ะถ้าเกิดไม่หนึ่งหลอดล่ะแต่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หลอดแทนล่ะจาก กราฟขยับ หนึ่งพัน pip ผิดทาง หนึ่งพัน pip และเราจะล้างมันจะถูกเปลี่ยนใหม่ครับจาก หนึ่งพัน นะฮะถูกขยายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น pip ล้างซึ่งถามว่า work ไหม หนึ่งหมื่น pip มันก็พอดิบพอดีกับการที่กราฟมันวิ่งในหนึ่งวันถ้าเป็นแบบนี้กราฟมันวิ่งในหนึ่งวัน หนึ่งหมื่น pip แปลว่าพอร์ตทุกคนก็พร้อมล้างเหมือนเดิมถอยหลังกลับมาอีกนิดนึงแล้วกันขอ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จาก หนึ่งหมื่น pip แปลว่าเรา เอ็ม เอ็ม จุดตายคือ สองหมื่น pip ถ้าเกิดกดไปเลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม้เดียว สองหมื่น pip คือล้างอย่างน้อยๆนะฮะก็มีเวลาประมาณถึงสี่วันในการมานั่งตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์พอร์ตนะครับหรือมีเวลาถึงสองวันเต็มในการแก้ไขสถานการณ์พอร์ตอันนี้มองตรงๆนะฮะแต่ด้วยความปกติแล้วเนี่ยนักเทรดที่กดออเดอร์เขาจะไม่กด big lot ไม้เดียวแล้วคือจบเกมอะไรขนาดนั้นหรือปล่อยโดนลากแบบนั้นนะฮะเพราะการเทรดไม่ใช่การพนันดังนั้นเราจะไปเข้าปึ้ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม้เดียวไม่ใช่ไม่ใช่ฮะค่อยๆกดทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่กดได้ไม่เกินห้าไม้ทั้งหมดเนี้ยเป็นรูปแบบวิธีการคำนวณความเสี่ยงเบื้องต้นนะฮะแล้วถ้าเกิดเรากด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปปั๊บโอเคกราฟมันเกิดเทรนด์เราก็ปิดค่อยๆเก็บกำไรไปเรื่อยๆผมจะให้ทุกคนเห็นภาพนี้ว่าพอร์ตพันเหรียญกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็มีโอกาสกำไรเยอะมากถ้าเกิดกราฟนะครับในหนึ่งวันมันวิ่ง หนึ่งหมื่น pip ใช่ปะสเกลจากจุดเนี้ยไปถึงจุดเนี้ยในหนึ่งวันมันวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น pip และเราสามารถที่จะเก็บกำไรจากไอระยะการวิ่ง หนึ่งหมื่น pip เนี่ยได้แค่เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพัน pip เราได้กำไร สิบ เหรียญ และถ้าเกิดเรามีเป้าหมายว่าเราจะทำกำไรเนี่ยหรือว่าเก็บ pip win เนี่ยหรือเก็บกำไรให้ได้ หนึ่งพัน pip ต่อวันของทองคำแปลว่าในหนึ่งวันเราจะได้กำไรเท่าไหร่ครับสิบเหรียญหนึ่งเดือนมียี่สิบ day trade แปลว่ายี่สิบ day trade เราทำกำไรได้วันละเฉลี่ยนะฮะสิบเหรียญสิบเหรียญแปลว่าหนึ่งเดือนเราจะทำกำไรได้เฉลี่ยโดยภาพรวมนะครับคือสองร้อยดอลลาร์สหรัฐเทียบกับอัตราเงินลงทุนของเราก็คือ หนึ่งพัน เหรียญแปลว่าเราได้กำไรมากถึงเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คุณกดได้มากสุดห้าไม้ใช่ปะสองไม้แรกก็เอาไว้ทำกำไรไงอีกสามไม้ที่เหลือก็เอาไว้แก้เวลาขาดทุนเวลาสองไม้นี้โดนลากไงกับมีอีกชุดความคิดหนึ่งที่อยากแชร์ก็คือ Money Management อีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้มองครับว่าเราจะต้องมีจุดล้างตรงไหนหรืออะไรยังไงไม่ได้มองแบบนั้นครับแต่มองว่าเรานะฮะจะยอมขาดทุนไหมเนี่ยยอมขาดทุนอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้วระยะทางเท่าไหร่ถ้าเกิดเรายอมขาดทุนเท่านี้ซึ่งเป็นระยะทางเท่านี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะเราก็จะคำนวณแล้วว่าโอเคสมมตินะเรายอมขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเราเล่นไม้นี้ไม้เดียวยอมขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็คือร้อยดอลลาร์สหรัฐของพอร์ตพันเหรียญตามตัวอย่างของพวกเราถูกต้องไหมฮะ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราจะเริ่มคำนวณละจากจุดปัจจุบันถ้าเกิดเรากดออเดอร์เนี่ยไปจนถึงจุดที่เรายอมขาดทุนหรือจุดที่เราจะ เอส แอล มันมีระยะทางเท่าไหร่และเราสามารถกดล็อตได้เท่าไหร่เช่น ถ้าเกิดมันมีระยะทางประมาณสองร้อย pip นั้นคุณก็สามารถกดได้เลย ศูนย์จุดห้า ล็อตแล้วคุณก็ เอส แอล สองร้อย pip เพราะไม้นั้นเนี่ยคุณจะขาดทุนทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญตามความเสี่ยงที่เรารับได้แต่คุณสามารถออกล็อตได้ใหญ่ขึ้นคือจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ออกล็อตได้ใหญ่ขึ้นคือห้าสิบเท่าเป็น ศูนย์จุดห้า ล็อต ทำให้ไม้นั้นเนี่ยเราทำกำไรได้มากเช่นเดียวกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราต้องลงทุนบนฐานความเสี่ยงที่เรารับได้ไม่ใช่เอาความเสี่ยงเราไปฝากไว้กับสัญญาณไม่ใช่เอาความเสี่ยงเราไปฝากไว้กับโค้ชทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้มานั่งคำนวณและกดเข้าซื้อขายด้วยตัวเองสุดท้ายเวลาขาดทุนล้างพอร์ตมาคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะฮะอันนี้อยากขอฝากแล้วก็เน้นย้ำไว้กับทุกคนนะฮะสำหรับประเด็นในวันนี้นะฮะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดคุณคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้หรือช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางแฟนเพจ Bull Spectrum Academy ด้วยนะครับแล้วเจอกับผมจูนวิทยากรรับเชิญจากทาง Bull Spectrum Academy นะฮะไว้เจอกันฮะสวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีฮะ